สวัสดี
ตามสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัส
สวัสดีค่ะ น่ารักมากเลย
ดี
ทำไมวันนี้เพื่อนเราแลดูน้อยจังเลยคะลูกสงสัยเป็นวัน ใกล้วันหยุดเนาะเนื่องในวันเสาร์นี่เองนะคะ วันนี้วันอะไรนะ
เป็นตู
วันศุกร์เนาะลูก
ดู
นึกว่าใกล้จะได้เจอหน้าเด็กๆแล้ว
เป็นผู้หญิงนะคะ ไม่คิด
เด็กๆจ๋าเพลงที่หนูฟังเมื่อกี้ อะไรบ้างคะลูกหนึ่งสระอะไรนะ
อือ
ไม่อือนะ สระแรกของเราวันนี้คือสระเอือก สระ
สระ
เอือก นะคะมีสระเอือสระเอือสระอัวแล้วก็สระอัวนะ
เอาแล้วมัน
ทีนี้ค่ะแม่ครูขอพี่ไก่เล่มนี้ขึ้นมาเลยเป็นการไม่เสียเวลาเนาะพี่ไก่
นี่ไงคะหนูใช้ไก่แล้ว
เปิดพี่ไก่ไปหน้า36นะลูกนะ36นะคะ
หน้า36
ใช่ค่ะ36นะมี3กับ6
เอา
เปิดยังคะ
เปิดโอ้ย
ก่อนเขียนเราอ่านก่อนเนาะลูกเนาะเราฝึกสะกดก่อนเนาะ
ปออะสะ
สระเอือนะคะจะมีสระเออยู่ด้านหน้า คือด้านบนตามด้วยออ่างถ้าสามตัวนี้ออกเสียงเอือแต่ เผอิญว่าสระเอเขายังมี สระอะมาอยู่ตามหลังนั่นเองนะคะสระนี้ เป็นสระผสมออกเสียงสั้นๆนะลูกนะมี 4ตัว
นั่งดู ดีๆไม่ต้องเขียน
อยู่ด้วยกันเลย ทีนี้เด็กๆชี้ค่ะลูก ลูกนะ
One two three one two
เป็นเอือก เด็กๆชี้หรือยังคะ ชี้แล้ว
อาจจะรวด
ฝึกออกเสียงก่อนนะลูกเนาะฝึกออกเสียงก่อนนะคะ
นั่งดูดีๆก่อน
เอืออ่านว่าเอือ
มันจะหลวดน้อง
เอาให้เราก็ต้องตั้งใจ
เด็กๆยังเพิ่งเขียนนะลูกนะเดี๋ยวแม่ครูให้ทำการบ้านนะคะเด็กๆชี้คำแรกนะคะชี้คำแรกของเราที่มีกอไก่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ
นั่งดี
กอไก่ผสมสระเอืออ่านว่ากอเอือเกลือ
ทอเอือเถือ
ก็เอือเรือ
ขอเอือเคือ
กอเอือเกลือ
ขอเอือเคือ
อเอือเขือ
เพราะ
งอเอือเงือ
งอเอือเอือ
งอเอือ เงือ
ต่อไปนะลูกตอเอือเตือ เด็กๆฝึกสะกด
ตอเอือเตือ
ยอเอือเดือ
จอ งอเอือ
อเอือกเมือ
งอเอือกเมือ
ต่อไปสอเอือกเสือ
หอเอือเสือ
หอเอือกเขือ
หอเอือเขือ
หอเอือกเหือ
หอเอือเหือ
ต่อไปค่ะหน้า37นะลูกนะ หน้า37สระเอืออ่านว่าเอือ
ภาษาสิเกอ่านว่าเอือ
สระเอืออ่านว่าเอือ
สระเอือเขือ เอือเอือน
อเอือเคือ
อเอือเขือ
งอเอือเงือ
งอเอือ
พอเอือเพือ
พอเอือเอือ
เด็กๆชี้คำตามด้วยนะลูกนะ ชี้นะคะ เด็กๆต้องชี้นะ เด็กๆจะได้รู้นะลูกนะลอเอือเรือ
รอเรือ
เรือตัวนี้ไม่หันลิ้นนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูภาพที่หนึ่งของเรา พายเรือ
พายเรือ
เรือ
เรือ
เรือตัวนี้หันลิ้นเล็กน้อยนะคะฝึกหันลิ้นไปด้วยต่อไปมะ
หนูไม่เห็น
ต่อไปนะลูกนะ ภาพต่อไปนะคะ ผีเสื้อ
หนูไม่เห็นเอือ
หน้า37นะลูกหาเจอหรือยังคะ
ผีเสื้อ หนูไม่เห็นหน้าจอ
อ๋อหนูไม่เห็นหน้าจอ หนูไม่เห็นหน้าจอ หนูชี้ในหนังสือของหนูก็ได้ลูก ตรงนี้ค่ะ เด็กๆชี้คำในหนังสือตัวเองเนาะ หน้า37นะลูกนะหน้านี้นะ
เอือเจือไป
เร็วชี้
ใครไม่เห็นหน้าจอ
เอือเปือมอีกเปื่อปอเอือเปือมอีกเปื่อปอเอือเปือมอีก
โอเคนะคะ ภาพสุดท้ายคือเสือดำ
เสือดาวเสือดำมีเสือ
เด็กๆลองฝึกสะกดซิที่หนึ่งลูกพออายอพาย
ไป
พอเอือเรือ
เอือเรือ
อ่านว่า
ชี้ด้วยชี้ด้วย
เอือ เลื่อย
เอามือหนูชี้ก็ได้บาง
สะกดด้วยนะคะ ต่อไปเนาะมออะมะ
มออะมา
ขอเอือเขือ
ขอเอือเขือ
มะเขือ
มะเขือม่วง
เอาไว้ให้โอมอ่ะ
ขออีผี
ขออีผี
สอเอือเสือไม้โทเสื้อ
เสือเสื้อ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ต่อไปนะคะภาพสุดท้ายสอเอือเสือ
สอ
ดออำดำ
ดำเสือดำ
อ่านว่าเสือดำ
เสือ
ต่อไปหน้า38เปิดต่อเลยนะคะ เปิดต่อเลยเนาะ เดี๋ยวเรียนเสร็จวันนี้แม่ครูมีเกมให้เล่นด้วย ต่อไป สระอัวอ่านว่าอัว
ตัวละ
อัวกับอาอ่านว่าอัวนะลูกนะ อันนี้สระอัวนะคะอาชี้คำที่หนึ่งขออัวพัว ไม่ผอนะลูกพอพออัวพัว ต่อไปดออัวดัว
ดอ
ดออัวจัว
ดอวตัว
พออัวพัว
พออวหัว
งออัวงัว
งออวงว
ต่อไปทออัวทัว
พออวทัว
ต่อไปสออัวสัว
สออวสว
หออัวหัว
หออว
หออัวหัว
หออวหัว
เก่งมากเก่งมาก ต่อไปค่ะ ต่อไปหน้า39ค่ะลูก
แม่มันเป็น
ไปสระอัวอ่านว่าอัว
อัว
ตอบ ว่า
อัว
ตออัวตัว
ตัวอัวตัว
สออัวสัว
ขออัวหัว
สัวสอสอลูกสอสออัวสัว
ตัว
ยออัวยัว
แม่หนูไม่เห็นหน้าจอ
ชี้หนังสือตัวเองก็ได้นะลูกเนาะรออัวรั
ปั่นจักรยานอ่ะ
อัวรัว
มอเตอร์ไซค์ไปไหนหมด ก็นี่ไงหนูทำอะไรมาเนี่ย
เม็ดถั่ว
เมล็ดถั่ว
ต่อไปหัวหอม
หัว
ต่อไปดอกบัว
ดอกบัว
ต่อไปแม่วัว
แม่วัว
ทีนี้เดี๋ยวมาดูคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันมอเอะดอเม็ด
แม่เอกแม่
มอเอะดอเม็ด
เมล็ด
ขออัวถั่วไม้เอกถั่ว
สออัว
นอเอะ
อีถั่ว
อัวถั่วไหม
ถั่ว
เม็ดถั่ว
ทวงทั่วไป
ต่อไปหออัวหัว
หอ
หอ
อัวหัว
อัว
หอ
หัว
องอหอม
เอาดิมีแต่กิน
กินหมดเลย
อ่านว่าหัวหอม
ได้ไหมล่ะ
อ่านว่า
หัวหัว หัวไหนหัวไปไหนเนี่ย
ไปค่ะลูกดออกอดอก
อรอ
ดอ
กอดอก
กอดอ
อัวบัว
โอ
บัว
อ่านว่าดอกบัว
บัว บัว
อัว
บัว
ค่ะ
บัวอะไร
ต่อไปมอแอแม่ไม้เอกแม่
ไอ้แม่
แม่
แม่
แม่แม่
วออัววัว
เวลาแม่วัว
แม่วัว
เห็นแม่แม่อ่านกับเขาที่แม่วัวเนี่ยเอาออกจากปาก
บัว
ต่อไปหน้า40ต่อเลยค่ะลูกหน้า40
เหมือนน่า40ด้วยลูก
เออเออ
หน้า 40
คำเนี่ย
เป็นแบบนี้น้องไม่ตอบนะ
เด็กๆคะ หน้า
ตอบเลย
40ให้นักเรียนเขียน ผสมคำพยัญชนะกับสระที่แม่ครูกำหนดให้นะคะ
ค่ะ
หน้านี้ให้เด็กๆเขียนนะ
อ อานอพา
เด็กๆคัดเลย
คุณเปิดสมุดเล่มไหนอ่ะเพื่อไปเขียนยัง
เขียนสวยๆนะคะเด็กๆ
หยุดหยุดหยุด พี่ปายเขียนยังอย่าเขียนนะ
เขียนเลยค่ะเด็กๆเขียนตอนนี้เลย
นั่นน่ะเขียนน้ำคู่แม่นั่นเห็นไหม
พี่ปายเขียนยัง ฮะ น้องที่เขียนแล้วน้องอยากเขียนเอง
เขียนเร็ว ก็อ่างสระอา
อันนี้
สระอาสองตัว
เด็กๆเขียนเหมือนแม่ครูเลยนะคะ
ภาษาไม่อีก
อาชีไม่เขียนหน้าจอแม่ครูนะลูก
เขียนไปที่แม่ครูเขียน
อาชีเขียนในหนังสือนะ
สระเอ
ต้องเขียนอันนี้ให้น้องเด็ก
คะ
เว้นไป
แล้วพี่ฟ้าก็บอกน้องนะ
เว้นไปเขียนตรงนี้เป็นช่องอ่ะ
ไปเอาเอง
เอ
เอาเอง
ต่อเต่าใช่ไหม
เขียนสวยๆเด็กๆไม่เขียน
ใช่นี่ไง
เออนั่นแหละ
เด็กๆไม่เขียนออกนอกเส้นนะลูกเขียนตัว้เล็กนะเพราะว่าสระเราค่อนข้างเยอะ
พวกนี ตาเปล่าด้วยเด็กอยู่แต่พี่ฟ้าต้องเขียน
อาชีครับแม่ครูขอดูหนังสือหน่อยลูก
เร็วๆเอารีบเขียนอย่าไปดู
อาชีทำไมไม่เขียนหนังสือครับอาชีไม่เขียนหน้าจอนะโอเคครับหนังสือชี้อยู่ไหนลูกวันนี้ชี้ไม่ได้เอามาเหรอครับ
จะไม่ทันเพื่อน
เอามาครับชี้เขียนในหนังสือเนาะชี้เปิดหนังสือครับชี้ไม่เขียนหน้าจอลูก
เร็วๆ เขียนต่อตา
โอเค
ไม่เขียนหน้าจอ
ว้าวสาธุเขียนเก่งจังเลย
ขอเอือเอือ
ข้าวตังเขียนได้แล้วเหรอ ค่อยๆเขียนนะเดี๋ยวเจ็บแขนนะ
ครับผม
เอี่ยง
โอ้เก่งมาก
น้องชอบใช้มือนี้
ทับทิม
เอาเขียนได้เร็ว นี่ตลาดตรงนี้ยังไม่เขียนเลย
เห็นไหมเร็วๆ
มันไม่อะไร
เห็นไหมล่ะ
มันก็น่าจะเจ็บนิดนึงนะ
เห็นกะปิ พออ่างเร็วๆมันจะไม่ทันเพื่อนน่ะ
เอาสายนี้ออก อีกขวดตรงนี้ เอาอ่าง
เว้นไปตัวอีกคุณไปเป็นบรรทัดนู่นเออน่ะช่องที่ครูทำให้
ผม
เขียนดูหน้าจอแล้วก็เขียน
น้องพอส
ตอเต่าวอแหวน
นั่นแหละ
สระอา ใช้สระอาสิลูก
ว้าวตั้งใจเขียนกันใหญ่เลยเก่งมาก ทับทิมเกิดปัญหาอะไรขึ้นเหรอลูก ทับทิมเป็นอะไร ทับทิมเขียนเสร็จยังคะ อ๋อ หน้า41ของเราจะเป็นการบ้านนะลูกนะ หน้า41จะเป็นการบ้านเนาะ เด็กๆฝึกเขียนคำตามภาพนะคะลูกหน้า41เนาะ เด็กๆทำเองนะหน้านี้นะคะเปิดไปดูภาพ หน้าที่เราอ่านมาเมื่อกี้ มีมะเขือ มีเสือดำ มีแม่วัว มีพายเรือมีหัวหอมมีดอกบัวเด็กๆไปเขียนให้ถูกนะ หน้านี้เด็กๆทำเป็นการบ้านนะคะ
ได้ค่ะ
เก่งมากเลย เด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยปะหน้าที่หนูอ่านมาด้วยนะลูกนะ อันนี้แม่ครูเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะเด็กๆเขียนแบบนี้นะ
ค่ะ
มะเขือเสือดำ เด็กทานเด็กๆทำตามแม่ครูได้เลย เสือดาว ไปเป็น แม่วัวแม่วัวสะผสมสระอัวนะคะ วัว
ดำ
แม่วัวพายเรือ เรือรอเรือนะคะลูก
พี่ปามันต้องเป็นแบบเนี้ยพี่ปายเขียนแบบนั้นไหม เขียนอยู่นะ เดี๋ยวว่าอันนี้จะเขียน เดี๋ยวเกี่ยวกับอีกสองครั้งแล้วนะพี่ปาย
แม่ครูขออนุญาตปิดไมค์เนาะลูกเนาะ เพื่อนทำงานนะคะ
ไม่
หน้านี้การบ้านมีใครเสร็จไหมคะ ว้าวน่ารักมากเลย ชี้เสร็จแล้วเนาะ ครับ เหลือ10 นาทีเหลือ10 นาทีเดี๋ยวแม่ครูจะพาเด็กๆไปเล่นเกมนะคะ วันนี้มีเกมให้เด็กๆเล่นด้วย
เอาสิคุณครูบอกว่าอ่อน
สาธุเสร็จแล้วแน่เลย
พี่สาธุผมเท่มากเลยลูก ไหนแม่ครูดูผมหน่อย
สาธุ แม่ครูรักผมทรงนี้ แม่ครูขอซื้อจุกสาธุหน่อยลูก สาธุครับ ชอบจุกจังเลย มัดมาโรงเรียนหน่อยนะ ชมพู่ชมพู คงเสร็จแล้ว
ไหนพี่กุ้งเต้นพี่กุ้งเต้นตรงไหน
กุ้งเต้นเสร็จไหมลูก กุ้งเต้นทันไหมลูก ทันเนาะ ทันนะคะ
ทันค่ะแต่ยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋อค่ะ โอเค
<laughs>
ไม่เป็นไรลูกไม่รีบค่ะ ไม่รีบค่ะ <laughs> ค่อยๆเขียนไปนะ
จ้าบอกคุณครูก่อน
ค่ะ
<laughs> เขียนต่อลูก
ข้าวกล้องหนูทันอยู่ใช่ไหมลูก ครับ สาธุ สาธุติดโบให้แม่ครูหน่อย
ทรงผมเท่มากเลย
ให้ซื้อหน่อยผมทรงนี้
<laughs>
ติดโบด้วย ใครเสร็จแล้วบ้าง โชว์การบ้านให้ดูหน่อยเร็ว ว้าว น้องเสร็จแล้วเหรอ พี่ภูผาเก่งจังเลยวันนี้ ยายฝ้ายเสร็จยังลูก ว้าว ข้าวตังเสร็จแล้ว ข้าวตังเขียนตามรอยปะด้วยนะลูกนะ รอยปะที่เราเปิดข้ามมา เขียนด้วยเนาะ
น้องไม่รู้น้องไม่รู้
น้องไหนดูการบ้านน้องหน่อยลูก
ไหนนั่นไหนอ่ะ
น้อง ว้าว เก่งจังเลย น้องอย่าลืมเขียนตามรอยปะนะลูกนะ
หน้านี้ใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
เขียนดีนะ
ครับ เด็กๆเปิดดูย้อนหลังของตัวเองด้วยนะลูก จากหน้าที่ผ่านมามีหน้าไหนที่หนูยังไม่ได้เขียนบ้าง
ไปเสร็จแล้ว
ค่ะ หนูสามารถทำย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันของเราวันนี้หน้าปัจจุบันของหนูจะอยู่ที่สระอัวเนาะ เพราะฉะนั้นเด็กๆดูว่าวันที่หนูไม่ได้เข้าเรียน หนูไม่ได้ทำหน้าไหนมาบ้าง ให้หนูสามารถทำย้อนหลังให้แม่ครูได้นะคะ ทำย้อนหลังได้เลย เด็กๆค่อยๆเขียนไปนะลูกนะ
พี่ปายนี่
โรงเรียนของเราเปิดวันที่ 14 มิถุนายน
อุ้ย
14 มิถุนายนเลย
ลุง
ว้า
พี่ปาย
วสาธุเสร็จแล้ว
พี่ปายนี่สระอะไรอ่ะ
แอตตี้เสร็จไหมครับ
จะอำ
หมายวันแท้
อ อัม อา
พออำทำ
เองจะไม่บอก ที่
นอ อา
นออานา
นา ทำนา
ใช่
มีคำนี้ด้วยเหรอลูกไหนใครสะกด
เขาต่าง
ข้าวตัง
เขาต่างอ่านก่อน
ข้าวตังอ่านหน้าไหนลูก
นา
42
42ยังไม่ถึงนะ
ตรง
พี่ตีค่ะ
น้องยัง
ตี
น้องยังอ่าน
แม่ครูดูการบ้านตีหน่อยเร็ว
อ่านก่อน
เย้
อาติครับ ตีทำการบ้านเสร็จไหม
พวกเขาเพื่อนสนิทกันเนี่ย
เด็กๆคะจะหมดเวลาแล้วแม่ครูขอพาเด็กๆไปเล่นเกมสัก2 นาทีได้ไหม
ได้ไหม
เด็กๆหน้าจอแม่ครูหน่อยลูก
อ้าว
หน้าจอแม่ครูหน่อย เด็กๆเห็นอะไรบ้างภาพที่หนึ่งอะไรคะ
เสือ
เด็กๆเห็น
สองเป็นหนึ่ง
เสือ
เสือ
ค่ะ
เด็กๆเห็นเสือเห็นอะไรอีกคะ
อะ
มีเสือ มีเสื้อ มีดอกบัว
เสื้อ
มีเรือมีเรือใช่ไหมคะ
ดอกบัว มีถั่ว
มีวัว
เป็นไป
ถั่วแล้วถั่วเสีย
ให้เด็กๆหาคำที่มีสระอัว อยู่ตรงไหนบ้างเอ่ยสระอัวให้นักเรียนวงกลมได้เลย
เอาที่ไปเอา
วงกลมภาพที่ออกเสียงสระอัว สาธุมาแล้วเก่งมากมีอะไรอีกลูก
อันไหน น้องว่าอัน
สาธุถูกต้อง
วัน
คุณเป็นถูกต้องค่ะวัว
น้องให้หลักบัว
มีวัว
บัว
บัว
อะตอมค่ะชมพู่ชมพูโอเคโอ้
นี่ อันนี้
ทำแม่เสือ
เด็กๆเก่งกันทุกคนเลย มีอีกอันนึงอันนี้โอ้นี่ไงน้องรุ้งวงมาแล้วโอเค คอที่สระอัว คอที่สระอัวเด็กๆฟังใหม่นะ
ไอ
ฟังคำถามใหม่นะต่อไปแม่ครูขอคำที่มีสระเอือ
เอื้อ
นะ
สระเอือลูกคำไหนบ้างเด็กๆวงมาเลย น้องรุ้งสาธุว้าวชมพู่ชมพู่เก่ง
ก็มัน
มีสระออก
มากเลยค่ะ
เสือแล้วก็เสื้อ
แล้ว
มีน้องพีทด้วยโอเคน่ารักมาก
เรือด้วย
เรือมีเสื้อ
เอื้อ
ใช
มี
่
เสือ
เรือสระอู
เนาะ
ดี ทุกตัว
นะ
เก่งมาก
ไม่ว่าช่วยไปจับตัว
ขีดเยอะขีดมา
ต่อไปค่ะ
เด็กๆคะ
ต่อไปอีก
วันนี้แม่ครูฝากไว้เพียงเท่านี้ วันนี้เจอกันเพียงเท่านี้ วันจันทร์เจอกันใหม่
สีขาว
ครูค่ะ
เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งไลน์ด้วยนะ
ได้นี่ค่ะ
ถ่ายรูปส่งไลน์มาได้เลย
ไหม
การบ้านหน้านี้นะลูกนะ เด็กๆคะเด็กๆชูการบ้านขึ้นมาหน่อยแม่ครูขอถ่ายรูปหน่อยเร็ว เด็กๆจ๋าชูการบ้านขึ้นมาค่ะ
ครูสิคะของเราเล่นอยู่ไหนภาษาไทยเล่นยังไม่เสร็จเลยครู
ยิ้มให้แม่ครูหน่อย วันนี้เราเรียนอย่างมีความสุขมากเลยเด็กๆค่ะยิ้มให้แม่ครูหน่อยค่ะ
ยังไม่เสร็จเลย ไหน
นับหนึ่งสอง
หน้านี้คือ ครูถ่ายรูปมัน
โอเค เด็กๆทำแบบนี้ถ่ายรูปส่งให้แม่ครูด้วยนะ เจอกันอีกวันจันทร์เด็กๆค่ะขอบคุณค่ะแม่ครูพร้อมกันพนมมือขึ้นค่ะ
แม่นำ
ขอบคุณครูก่อน
สวัสดี
เด็กๆขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่อีกทีวันจันทร์วันนี้บ๊ายบาย
สวัสดี
เจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ
สวัสดีครับผม
น้องอะไรที่เพิ่งเข้ามา
เจอกันพรุ่งนี้
มากเลย
ใจ เพราะผมถ่ายกำลังยึดอยู่
ต้นข้าว แม่ครูบ๊ายบายแล้วต้นข้าวมาทันไหมลูก ต้นข้าวทำการบ้านหน้านี้ เดี๋ยวแม่ครูส่งไลน์ให้คุณแม่โอเคนะ เดี๋ยวแม่ครูส่งไลน์หาคุณแม่โอเค เดี๋ยวแม่ครูโทรหานะลูกนะจ้าวันนี้เขาหมดเวลาแล้วบ๊ายบาย
ยายเขียนภาษาแบบนี้ก็ได้
พูดเฉยๆมองหน้าความจริง